รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันคิดถึงเธอ ฉันนอนละเมอ แล้วฉันก็ได้เจอเจ้าหลอดไฟบนหัวไง เธอคือประกายความอยากรู้ คือของกำนันจากสวรรค์ ส่งมาให้ฉันได้สร้างมัน ให้เป็นรางวัลของขวัญให้โลกรู้ สมรภูมิไอเดีย
คือถ้าผมปล่อยไปเนี่ยผมทำบาปมหาศาล เพราะหน้าที่ของผมก่อนจะตายเนี่ยจะต้องช็อตคนพวกนี้
อืม
ให้หันกลับมาทางให้ถูกให้ได้
เขาเขา present แล้วผมไม่เข้าใจ ผมขัดใจมากเลยเดี๋ยวขอคิดก่อน
เครื่องหนูใหญ่ไป ถ้าถามพี่นะ นี่ในชีวิตเราจะไม่ละสายตาจากสมาร์ทโฟนจนกระทั่งปิด
จะซื้อหรือไม่ซื้อครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการสมรภูมิไอเดีย Thailand Inventors ค่ะ วันนี้ตื่นเต้นนะคะพี่เอกเพราะว่าวันนี้เราจะได้ทราบกันแล้วค่ะ
ครับ
ว่าจะมีผู้เข้าแข่งขันทีมไหนบ้างนะคะ ที่จะฝ่าด่านสุดโหดของกูรู
ครับ
ผ่านเข้าไปสู่ในรอบต่อไปได้บ้าง
ตื่นเต้นมากเลยนะครับตอนนี้และก็เชื่อว่าคณะกูรูของเราก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันนะครับเพราะฉะนั้น
พร้อมแล้ว
นั่นรอพร้อมอยู่นะครับดรชิดพี่ดุ๊กและพี่ปอครับ
เย้
โดยกติกาการแข่งขันในปีนี้นั้นจะแบ่งออกเป็น สี่ รอบ รอบแรก Plan ผู้เข้าแข่งขันจะต้องนำเสนอไอเดียแนวคิด พร้อมภาพร่างของกลไกสิ่งประดิษฐ์ต่อหน้าคณะกูรูทั้ง สาม ท่าน โดยทีมที่ได้รับสิทธิ์ซื้อไอเดียจากคณะกรรมการ สอง ท่านขึ้นไป ถือว่าผ่าน สำหรับนวัตกรรมที่ผ่านการแข่งขันเข้าสู่รอบสุดท้ายจนเป็นผู้ชนะ จะได้รับทุนการศึกษา หนึ่งแสน บาท พร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อันดับที่สอง จะได้รับทุนการศึกษา ห้าหมื่น บาท และอันดับที่สาม จะได้รับทุนการศึกษา สามหมื่น บาท สนับสนุนโดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ สิ่งประดิษฐ์ทีมแรกของวันนี้เป็นสิ่งประดิษฐ์เอาใจแม่บ้านกับเครื่องมือสำหรับขอดเกล็ดปลาที่มากความสามารถจะเป็นยังไงไปพบกันเลยกับอุปกรณ์ควักไส้ปลานิล
สำหรับเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะฮะก็ออกแบบง่ายๆนะฮะคล้ายๆเหล็กคีบน้ำแข็งนะครับจะมี ชิ้นส่วนนะครับประกอบไปด้วย ตัวตรงหัวตรงนั้นเป็นฟันนะครับไว้สำหรับขอดเกล็ดปลานะฮะแล้วก็ตรงปลายตรงนี้ที่เป็นลักษณะเกลียวตรงนี้ไว้สำหรับพันไส้ปลาเพื่อล้วงออกมานะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ทำงานได้สามอย่างเลยนะครับคือหนึ่งควักเหงือกปลาออกมาก่อนนะครับขั้นตอนที่สองก็เสียบตัว ปลาที่เป็นเกลียวเนี่ยเข้าไปในท้องปลาม้วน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 แล้วก็ดึงออกมานะครับอันนี้ในกรณีที่เราต้องการทำเมนูปลานิลเผาย่างเกลือปลาทับทิมย่างเกลือโดยไม่ต้องผ่าท้องปลาเพื่อคงรูปปลาให้สวยงามเพื่อที่จะยัดขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดใบเตยเพื่อให้ปลานั้นหอมนะในขณะเดียวกันถ้าเราต้องการที่จะไปทำเมนูอย่างอื่นเช่นต้มปลาทอดปลาปลานึ่งเราก็ใช้อุปกรณ์ตัวนี้เข้าไปอีกก็คือขอดเกล็ดปลาได้ด้วยถามว่าขอดเกล็ดปลาชนิดไหนได้บ้างปลาทุกชนิดที่มีเกล็ดนะครับในขณะเดียวกัน ถ้าเราย่างปลานิลแล้วนะฮะอุปกรณ์ตัวนี้ก็ยังใช้ประโยชน์ได้อีกคือไม่ได้วางไว้เฉยเราสามารถมาหนีบคีบพริกปลา พริกกุ้ง พริกเนื้อพริกสันคอหมูที่เราย่าง
ควักเหงือกควักไงควักเหงือก
เวลาควักใช่ไหมก็เสียบเข้าไปในท้อง ม้วนม้วนม้วนแล้ว
เสียบทางไหน
ไม่เหงือกเหงือก
ไม่
อาจารย์
เหงือกเหงือก
ตรงตรงไอ้ตรงควักข้างบนที่เขียนว่าควัก
อ๋อ ไอ้ตรงตรงเหงือกนี่ก็เปิดแล้วก็เกาะตัวนี้ดึงมันออกมามันก็หลุดออกมาเลยฮะ
แล้วได้ลองทำประดิษฐ์ยังหรือยังไม่ได้ประดิษฐ์
ได้ลองมาบางส่วนนะ
ได้ง่ายไหมฮะ
ได้ครับ
เร็วกว่าคนไหมคนที่ใช้นิ้วเร็วกว่าไหม
คนที่ใช้นิ้วก็ช้ากว่าเพราะเกรงว่าจะแทงมันจะมีครีบ
คือหน้าตาคุณซื่อมากผมเชื่อคุณนะ
ซื้อแล้
ไม่น่ารัก
ว
อืมอืมอืม ผมว่าเรียบง่ายดีเข้าท่าครับ
อ้าวจบแล้วกับสุรินทร์สุรินทร์
อ่ะเขาซื้อ แล้ว
แหมยัง present ไม่จบก็ซื้อกันแล้วนะครับเพราะใช้งานง่ายตอบโจทย์แบบนี้ก็ได้ไปต่ออีกทีมกับอุปกรณ์ควักไส้ปลานิล และทีมต่อไปนั้นก็ยังคงเป็นอุปกรณ์ในครัวกับเครื่องปอกเปลือกผักผลไม้
ทุกท่านก็คงสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมต้องทำขึ้นมาในเมื่อปัจจุบันนี้มีดปอกผลไม้ก็มีอยู่เกลื่อนตลาด แต่จะดีกว่าไหมคะถ้าพวกท่าน
อืม
สามารถปอกเปลือกผลไม้ได้เพียงเสียบแล้วหมุน แต่เชื่อเลยค่ะว่าทุกท่านต้องประสบปัญหาจากคนที่ไม่เคยเข้าครัวค่ะพอไปปอกพวกฟักแฟงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอไปปอกประสบปัญหาที่ว่าเราปอกไปแล้วมันกินเนื้อเกินเข้าไปอะค่ะแล้วก็อาจจะพลาดไปโดนนิ้วมือตัวเองทำให้บาดเจ็บ
อืม
แล้วก็ปอกอยู่ดีๆผลนะคะผลไม้นะคะหลุดออกจากมือเราแต่สิ่งประดิษฐ์ที่เราทำขึ้นมานะคะก็จะแก้ปัญหาได้ในในทางการที่เราที่มันจะปลอดภัยขึ้นนะคะเพราะว่าตอนที่เราใช้เครื่องนะคะเราจะใช้มือหมุนนะคะคือมือเราจะไม่ไปสัมผัสกับใบมีด
ซึ่งการทำงานของอุปกรณ์ชิ้นนี้นั้นก็ไม่ยาก เพียงเสียบผักหรือผลไม้ไว้ที่ตรงแกนกลางของเครื่อง จากนั้นใช้มือหมุน ใบมีดจะหมุนควงเข้าไปปอกเปลือกผักหรือผลไม้นั่นเองครับ
เธอหมุนแล้วมีดมันก็ตีเป็นวงกลมอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะจะหมุนรอบ
อ่ะแล้วถ้าเธอเจอลูกฟักที่มันคดๆเธอทำไง
ใบมีดอันนี้จะสามารถปรับได้ค่ะ
แต่เธอเธอปรับก่อนทำงานนี่
ก็อันนี้มันจะไม่มัน
มีดไม่ได้คือนึกออกป่ะเธอเสียบแล้วฟักมันคดอย่างงี้ใช่ไหมแต่ใบมีดคู่เนี่ยระยะระหว่างใบมีดคู่เนี่ยเธอเซตก่อนแล้วค่อยทำงานแล้วเธอหมุนมันก็เป็นควงเข้าไปใช่ไหม
ขนา ค่ะ
มันก็จัดจากไอ้ฟักที่คดเนี่ยพอปอกเสร็จปั๊บคราวนี้มันก็ตรงเลยใช่ไหม ถูกป่ะ
ค่ะ
อ้าวก็ไม่ถูกดิมันก็ไม่ใช่เป็นการปอกอย่างนี้กินเนื้อมากกว่าใช้มือปอกอีก
พี่ว่ามันยุ่งยากพี่ไม่ซื้อ
ด้วยความยุ่งยากและขนาดที่ใหญ่เกินไปทำให้พี่ดุ๊กตัดสินใจไม่ซื้อพี่ปอและดรชิดเองก็ไม่ซื้อเช่นกันแบบนี้ก็ไม่ผ่านนะครับเสียใจด้วยแต่อย่ายอมแพ้กลับมาใหม่ครั้งหน้านะครับ และทีมต่อไปเป็นนักประดิษฐ์ที่มาพร้อมกับไอเดียการประหยัดพลังงานอย่างทีมภาชนะหุงต้มประหยัดพลังงานที่มีการออกแบบหม้อเป็นสองชิ้นเพื่อสวมเข้าด้วยกันโดยชิ้นที่อยู่ด้านนอกจะคอยกักเก็บความร้อนให้ระบายออกไปช้าลงทำให้อาหารภายในภาชนะสุกเร็วขึ้นครับ
แต่ อุปกรณ์ของท่านเนี่ยให้ความร้อนออกไปน้อยโดยใช้อากาศเป็นฉนวนแต่เมื่อกี้ท่านพูดผิดคำหนึ่ง อากาศตัว C มันน้อยนะตัวตัวสะสมความร้อนมันน้อย ความร้อนมันสะสมอยู่ที่หม้อภายในกับตัวข้าว นะฮะไม่ใช่ว่าเราเอาอากาศเนี่ยมาเป็นตัวสะสมความร้อนเราเอาอากาศตรงนั้นเนี่ยเป็นตัวฉนวนเพราะว่าค่า เค การนำความร้อนมันต่ำแต่เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยถ้าลองไปติดพัดลมตัวหนึ่งเป่าอากาศข้างในนั้นปั๊บเนี่ยคราวนี้มันระบายความร้อนดีมากเลยเพราะเป็นตัวความร้อนที่ดีมันจะเอาความร้อนจากข้างในเนี่ยไปออกผนังด้านนอกจริงๆแล้วเนี่ยอากาศเนี่ยใช้เฉพาะอากาศอย่างเดียวเนี่ยก็ก็ก็กั้นไม่ให้ความร้อนออกแล้วนะแต่เซรามิกเนี่ยคือเป็นฉนวนไม่ได้เป็นตัว C ตัวตัว C หนักๆคือข้างในเป็นโลหะใช่ไหมครับ ข้างในเป็นข้าวใช่ไหมตัวเนี้ยสะสมความร้อนดีมากเลย นะครับแต่ผมซื้อผมว่าอุปกรณ์ตัวนี้พี่พี่ได้ช่วยประเทศเยอะจะจะประหยัดพลังงานได้เยอะ
นี่
ซื้อไปหนึ่งท่านแล้วเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มจากแพร่
ดรชิดซื้อแล้วแล้วท่านอื่นล่ะครับจะซื้อไหม
พี่ดุ๊กและพี่ปอจะซื้อหรือไม่ซื้อครับ ว้าย ซื้อ ซื้อครับ เส้นยาแดงผ่าสิบหกนะครับโอ้
พี่ปอทำไมไม่ซื้อพี่ปอชอบซื้อหม้อไหกระทะไปที่บ้าน
ความที่พี่ซื้อเยอะแยะไงคะเพราะพี่ถึงรู้ว่ามันมีแบบนี้แล้วแล้วหม้อตุ๋นดินเผาพี่ก็มี ประหยัดพลังงานเก็บความร้อนได้เร็วแล้วก็มีหม้ออีกชนิดที่ออกมาที่ใช้ความร้อนนิดนึงแล้วก็หม้อสามารถร้อนเร็วแล้วก็ประหยัดพลังงานที่บ้านก็มีอีกพี่ก็เลยคิดว่าแต่โอเคละอันนั้นอาจจะมีราคาแต่อันนี้เป็นแบบภูมิปัญญาของพวกเราเนอะชาวบ้านอาจจะแบบซื้อใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็อยากเห็นเหมือนกันเมื่อทำออกมาลักษณะแบบนี้แล้วจะทำได้ยังไงมันเป็นความท้าทายอย่าง
ส่วนช่วงหน้านั้นจะได้รู้กันแล้วครับว่ามีทีมใดบ้างที่ผ่านเข้ารอบต้องติดตามกันครับ
สมรภูมิไอเดีย สมรภูมิไอเดีย
สนับสนุนโดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการกันครับกับนักประดิษฐ์ท่านต่อไปนักประดิษฐ์จากบุรีรัมย์ที่มาพร้อมกับสิ่งประดิษฐ์เพื่ออาหารท้องถิ่นอย่างส้มตำกับมีดปอกมะละกอบีเทค
เป็นมีดปาดมะละกอ ซึ่งเตรียมชิ้นมะละกอได้รวดเร็วและก็ชิ้นที่ออกมาเนี่ย จะเหมือนกับชิ้นมะละกอที่ตั้งแต่สมัยโบราณแต่ก่อนนี้ที่เราเตรียมเส้นมะละกอที่เราสับสับสับแล้วก็เฉือนแต่มีดตัวนี้ จะจังหวะเดียว เฉือนทีเดียวได้ชิ้นมะละกอออกมาเหมือนกับสับแล้วเฉือนและใช้เวลาน้อย
สิ่งประดิษฐ์ที่อาจารย์พูดถึงนั้นก็มีหน้าตาแบบที่เห็นนี่แหละครับคือเป็นมีดที่มีด้านคมสองแบบโดยการเฉือนมะละกอหนึ่งครั้งมีดฟันปลาจะบากร่องของมะละกอจากนั้นมีดอีกชั้นจะทำการฝานออกมาเป็นเส้นเท่านี้ก็จะได้มะละกอที่ต้องการแล้วล่ะครับ
พี่ปอมีอะไรจะถาม
ใช่คือฟังน้ำลายหกเลยค่ะนึก <laughs> ฟังคุณดาวพูดอีกก็น้ำลายหกจริงคือผู้หญิงทุกคนพูดถึงเรื่องของส้มตำเนี่ยต้องเป็นมะละกอสับถ้าเป็นมะละกอใช้ไอ้ที่ขูดเนี่ยมันไม่อร่อยจริงๆมันต้องสับ
แข็ง
จริงก็เข้าใจว่าถ้าเกิดร้านที่ขายดีๆนะบางทีเขาไม่มาสับหรอกเขาเสียเวลา
ต้องบอกเลยว่ามีดปอกมะละกอบีเทคนั้นถูกใจแม่บ้านอย่างพี่ปอเต็มๆเลยครับต้องมาลุ้นว่าชมกันแบบนี้แล้วจะซื้อกันหรือเปล่า
จะซื้อหรือไม่ซื้อครับ
เรียบง่ายโดนใจแบบนี้กูรูก็กดไฟซื้อกันสามท่านเลยครับส่วนทีมถัดไปนั้นมากันเป็นทีมสามสาวจากสระบุรีทีมนี้ครับเขียงมหัศจรรย์
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะมาจากจังหวัดสระบุรีค่ะ ชื่อทีมของพวกเรานะคะ คือทีม
เขียงเขียงค่ะ
และชื่อสิ่งประดิษฐ์ของเรานะคะก็คือ
เขียงมหัศจรรย์
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราเชื่อว่าหลาย ๆ คนคงจะคุ้นเคยกับการหั่นหรือว่าซอยหัวหอมใช่ไหมคะ และทุกครั้งที่เรามีการหั่นหรือว่าซอยหัวหอมนั้น เรามักจะมีปัญหาที่ว่าแสบตา น้ำตาไหลลืมตาไม่ขึ้น อาจจะทำให้เราหมดอารมณ์ในการทำอาหารไปเลยใช่ไหมคะ
โดยเขียงมหัศจรรย์ของน้องๆกลุ่มนี้นั้นเป็นการออกแบบเขียงให้มีช่องลับเพื่อใส่เกลือเข้าไปเพราะน้องๆบอกว่าเกลือจะช่วยให้การหั่นหอมไม่แสบตาครับ
ติดที่คำว่ามหัศจรรย์ มันมหัศจรรย์ตรงไหนนะ ตรงที่หนูบอกว่าใส่เกลือไปแล้วมันไม่แสบตาเนี่ยหนูรู้เปล่าว่าเหตุผลคืออะไร ถ้าหนูตอบไม่ได้แสดงว่าหนูไสยศาสตร์อันนี้มหัศจรรย์ ใช่ไหม
อุ้ย
คือหนูรู้เปล่าหนูก็บอกรู้แค่ว่าเราใส่เกลือไปแล้วหั่นคือขณะที่พี่ปอพูดว่าเออมันมีไอระเหยเป็นอาจจะเป็นไปได้ว่าเกลือมันระเหยขึ้นมาแล้วไอของมันไปทำปฏิกิริยากับไอหอมอันนี้ผมโม้ไปเรื่อยนะก็เลยทำให้ไอระเหยของหอมเนี่ยไม่เข้าตา
เพราะอะไรทำไม
แต่ถ้าเธอตอบตรงได้นี้ได้แล้วมันไม่มหัศจรรย์แล้วเพราะว่าเธอเข้าใจแต่ถ้าเธอคิดว่าใส่เกลือไปปั๊บมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์แล้วทำให้ไม่แสบตาอันนี้ผมเห็นด้วยกับหนูแล้วว่าเขียงมหัศจรรย์จริงวะ
ถ้าเป็นมุมมองของนักวิทยาศาสตร์ ดรชิดของเรายอมไม่ได้กับคำว่ามหัศจรรย์จริงๆครับ ถึงกับคอมเมนต์หนักๆแบบนี้ แล้วแบบนี้จะมีกูรูท่านใดซื้อบ้างล่ะครับเนี่ย
จะซื้อหรือไม่ซื้อครับ ยังไม่ซื้อนะครับ
ยังไม่ซื้อ ไม่เป็นไร
ครับ
พี่ดาจะต้องไปหาคำตอบให้ได้ว่าทำไมเกลือถึงทำให้เราไม่แสบตา
เออเดี๋ยว
ครับ
ตอนหั่นหัวหอม
พี่จะไปลองด้วย
เดี๋ยวถามพันทิปเลยคืนนี้ถามพัน
ถูกไหม
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปลองด้วยจริงๆพี่ก็
ทิปเลย
พี่
คือ
อยากรู้
ปอก็อยากลองเออ
นี่มาจากสระบุรีอ่ะบ้านเกิดผมเนี่ยอำเภออำเภออะไรฮะ
อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
เฉลิมพระเกียรติค่ะ
แล้วต้องต้องนั่นนะคือถ้านักวิทยาศาสตร์เราเมื่อถ้าเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยต้องรีบตะครุบเลยนะจะต้องหาให้ได้ว่ามันเป็นเพราะอะไร
มันมีสารอะไรในเกลือ
คืออย่าไปเอาแค่จับ input output บอกว่าเออมันเป็นอย่างนี้ปั๊บดีใจแล้วเพราะว่าเราต้องสามารถที่จะ repeat กระบวนการได้ถ้าเราทำซ้ำต้องทำได้นี่คือ
ทำซ้ำได้
อืม
วิทยาศาสตร์แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นหนูทั้งสามคนทำแล้วมันน้ำตาไม่ไหลถ้าดรชิดมาทำแล้วน้ำตาไหลเอออันนี้มหัศจรรย์เว้ยเราต้องเรียกเขียงมหัศจรรย์ใช่ไหม
หาคำตอบนะคะนี่คือสิ่งที่จะต้องทำในขั้นตอน
ออกแนวเจ้าแม่แล้ว
เออ
ต่อไปถึงแม้ว่าจะไม่ได้ซื้อแต่เขาจะได้องค์ความรู้จากวันนี้กลับไปหาคำตอบแล้วลองทำอาจจะครั้งหน้าไม่ใช่มาเป็นเขียงแต่อาจจะเป็นเอาเกลือไปใส่ในอุปกรณ์อะไรที่ทุกคนสามารถหั่นแล้วหัวหอมแล้วน้ำตาไม่ไหลก็เป็นไปได้หลักการนี้เก็บเอาไว้แล้วหาคำตอบเพิ่มเติมเป็นกำลังใจให้นะคะ
เออ สู้เขา เออ ครับ
และตอนนี้ก็มาถึงทีมสุดท้ายกันแล้ว ต้องมาร่วมลุ้นกันว่าพวกเขาจะสามารถผ่านด่านกูรูสุดหินไปได้ไหมกับทีม อุปกรณ์ถอดประกอบวาล์วแก๊สหุงต้ม ที่ออกแบบมาให้การขันวาล์วแก๊สแน่นโดยไม่ต้องออกแรงเยอะ เพราะอุปกรณ์ชุดนี้เป็นหัวประแจที่ยังไม่เคยมีมาก่อน จึงง่ายและสะดวกต่อการขันที่แม้แต่ผู้หญิงก็ใช้งานได้ง่าย แต่ดูเหมือนว่าดรชิดของเราจะมีข้อสงสัยเป็นพิเศษ จนต้องเดินออกมาทดสอบกันเลยครับ
อ่ะคุณล็อกแน่นยัง
ครับผม
คุณดูนะเสกคาถานะ
เสกคาถา อุ้ยมีคาถามหาละรวยด้วย
ผมก็ นะ
เจ็บมือไหมครับ
ไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บเลย นะ
เอาออกแล้วนี่ครับ
เพราะเพราะผมเป็นขุนแผนเดิมไง
เพราะอะไรนะ
ขุนแผนเดิม
นี่
คุณแผนเดิม
นี่ไงอ่ะคุณให้แขนนั่นยังไงก็ได้ผมไม่มีปัญหาแล้วพอผมใส่เนี่ยเวลาผมใส่เนี่ยนะ คือ
อ๋อใช้หลักการเดียวกับช่างออส
อย่าไป falsify problem นะคือจริงๆแล้วเนี่ยมันเนี่ยนะ ไม่แน่นใช่ไหม ผมบิดกลับ
หลักการเดียวกับช่างออส
กลับ กลับ กลับแล้วมันเป็นซีลยางอยู่เรียบร้อยแล้ว เนี่ยดีกับพอเครื่องคุณเลย
ดรชิดเดินออกมาใช้มือเปล่าบิดโชว์แบบนี้แล้วจะซื้อไหมล่ะครับเนี่ย
อ่ะผมผมผมชอบใจอุปกรณ์ครับ
ถือว่าถูกหลัก
คือประแจปักตายทำไม่ได้จริง
ค่ะ
ประแจประแจทำอย่างนั้นไม่ได้
อ้าวดรชิดซื้อซะงั้นเพราะเป็นการออกแบบที่ดี ถ้าผ่านเข้ารอบไปได้อาจจะต้องนำกลไกนี้ไปแก้ปัญหาอื่นแทนแล้วล่ะครับ แต่จะผ่านไปได้ไหมก็ขึ้นอยู่กับพี่ดุ๊กและพี่ปอแล้วล่ะครับ
ซื้อหรือไม่ซื้อครับ
พี่ดุ๊กซื้อพี่ปอยังไม่ซื้อนะคะ หลังจากที่พี่ดุ๊กได้เข้ามาดูใกล้ๆ อาจจะรู้สึกว่าระแวงนิดหน่อย แบบเอ๊ะ
รู้สึกคิดถึงพี่ปอทันทีเมื่อกี้นะครับ
ทำไมพี่ดุ๊กถึงซื้อ
พอดีแอบไปเห็นใกล้ๆครับงานการดีไซน์เครื่องมืออะไรเงี้ยมัน
พี่ดุ๊กบอกว่าสวย
คือเราไม่มีเครื่องมือที่เปิดวาล์วอย่างนี้นะคุณดาว เรามีแต่ประแจปักตายงั้นน้องนี่เขามีความสามารถออกเครื่องมือแต่ผมพยายามจะชี้ให้น้องเขารู้ว่า ไม่ควรเอาตัวอย่างนี้มาเพราะตัวอย่างนี้เมื่อกี้ผมยังไม่โชว์เล่นท่านะผมผมด้านหลังก็ได้นะ
ผ่านไปได้แบบเฉียดฉิวเลยครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ได้ผู้เข้ารอบครบแล้ว ต้องมาดูว่าในรอบต่อไปนั้น พวกเขาจะสามารถพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ออกมาได้จริงไหม ในรอบนี้นั้นมีทีมที่ผ่านเข้ารอบทั้งหมดดังต่อไปนี้ และพวกเขาทั้ง สามสิบเอ็ด ทีมจะต้องมาฟาดฟันกันเพื่อก้าวเข้าสู่รอบถัดไป เพราะฉะนั้นการแข่งขันในรอบถัดไปจะสนุกเข้มข้นขึ้นแน่ๆ ห้ามพลาด ส่วนวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
พัฒนาพลิกโฉมประวัติศาสตร์ของการผลิตแก๊สชีวภาพแบบใหม่ จากเดิมเป็นแบบเปียก คราวนี้มาเป็นแบบแห้งครับ
เราเราจะรู้ได้ไงว่าเปลวนั้นเนี่ยคือได้เปลวที่ให้ความร้อนสูงสุด
มันจะเป็นสีสีฟ้าครับ
หม้อประหยัดพลังงานของผมยังมีลักษณะเป็นสองชั้นนะครับ
จะไว้ในบ้านคือมันจะต้องมีกระบวนการที่มันซับซ้อนเข้าใจยากหรือเปล่าหรือว่ามันจะต้องใช้พื้นที่ในการวางอย่างนี้มันจะเกะกะไหม
ทีมเดียวเท่านั้นค่ะ เพราะว่าเป็นการแข่งแบบน็อกเอาท์นะคะ ทีมที่จะผ่านเข้าไปสู่รอบ สิบ ทีมสุดท้าย